สี่แยกนะครับสโตข้าวปุ้นนะครับ เลี้ยวไปทางนี้นะครับจะไปทางบ่อบำบัดนะครับ ตรงไปตรงนู้นจะเป็นทางไปโรงเรียนอนุบาลนะครับอำนาจเจริญนะครับ เลี้ยวมาทางนี้นะครับ ทาง ซ้ายมือนะครับจะเป็น ทางไปโรงเรียนฝ้ายขิดนะครับ ส่วนเรานะครับจะ กลับหลังเข้ามานะครับ นี่จะเป็นร้านตัดผมนะครับ มานี่ ซอยอภิชาตินะครับ ก็ตรงมานะครับ ตรงมาเรื่อยๆเลย ด้านข้างก็จะเห็นบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ ตามภาพแล้วก็ตรงมา ตรงสี่แยกเดชมิลเก่านะครับสี่แยกเดชมิล จะมี ขวามือจะเป็นโรงแรมปลายฟ้านะครับ ป้ายโรงแรมปลายฟ้าเดี๋ยวไปทางนี้แต่ว่าเราจะมาทางนี้ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือ มาทางตรงนี้นะครับ ตรงคลองนะครับเป็นทางดินแดงนะครับ ตรงไป จะเจอบ้านนะครับ ไม่ใช่นะครับ ตรงไปอีก ซ้ายมือจะ ไปอีกทางหนึ่งนะครับ แต่เราตรงไปอย่างเดียวเลย ตรงไป ตรงไป มีแต่ทุ่งนานะครับ ตรงไปเรื่อยๆเลย ธรรมชาติครบครันสวยงามนะครับ แต่ว่าทางคอนกรีตยังเข้าไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านดนตรีในสวนนะครับ จะเจอแล้วก็ตรงไป ตรงไปอีกนะครับตรงไปอีกไปเรื่อยๆเลย ปึ๊บ จะเจอบ้าน สวนหนึ่งหลัง สองหลังไม่ใช่ครับตรงไปอีก ใกล้กว่านั้นครับ ก็ปึ๊บ ขวามือเจอบ้านเจอบัว ซ้ายมือเจอบ้านหนึ่งหลัง สองหลังตรงนี้นะครับ ตรงไปอีกนะครับ ใกล้จะเจอแล้วอ้าวทางสุดแค่นี้ ทางสุดทาง Google Map สำรวจมาสุดแค่นี้นะครับ ส่วน จะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นสำสาใหญ่นะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยวฟืบ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ซ้ายเข้าไป ซ้ายไป ปึ๊บซ้ายมาทางนี้ แล้วก็จะเจอ บ้านหลังนี้นะครับ พิกัดตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะลองปักนะ โอเค